สวัสดีครับท่านผู้ชมเมื่อนี้หมอลำเดชะน้อยก็ มาสรุป สูตรหวยคำนวณ ของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะ สูตรหวยคำนวณสูตรนี้ไปได้ เทิงล่างไปได้เทิงบนเด้อพี่น้องเด้อ มักกะจังเอาบ่มักกะถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางสูตรนี้หมอลำเดชะน้อยนำมาสรุปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เดี๋ยวหมอลำเดชะน้อยมีสูตรใดแน่ จะเอามาสรุปให้พี่น้องได้เบิ่งคู่คู่คู่คนเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง เลขที่คัดออกมา ซึ่ง คัดออกมาเอาสูตรนี้มาตัด จากสูตรนี้ สูตรนี้ หมอลำเดชะน้อยเอาสูตรนี้มามาตัดจากสูตรนี้ เพราะว่าสูตรนี้รวมออกมาแล้วได้ลักษณะนี้ทั้งเบิดสิบหกหาง ไปได้ทั้งล่างไปได้ทั้งบน บางตัวอาจจะไปล่าง บางตัวอาจจะไปบน บางบางตัวอาจจะออกแค่บน บ่เข้าล่างก็มี บางตัวอาจจะเข้าแต่ล่างบ่เข้าบนก็มี เนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่แน่นอน นี่ครับพี่น้องหมอลำเดชะน้อยคัดออกมาเอาสูตรนี้มาตัด เหลือไว้ซ้ำนี่เหลือหกหนึ่งหกสามหกสี่ เจ็ดสองเจ็ดสามเก้าหนึ่ง เก้าสามเก้าสี่ นี่คือคัดออกมาไปบนก็ได้ไปล่างก็ได้ อาจจะเข้าแค่คู่เดียว ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันจะเข้าบนหรือเข้าล่างเนาะพี่น้องเอาเบิ่ง สูตรต่อไปพี่น้องเดี๋ยวหมอลำดี เป็นสูตรน้องใหม่บินเดียว หมอลำเดชะน้อยเห็นว่ามันแม่น ก็เลยเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน หมอลำเดชะน้อยเห็นว่ามันแม่น ก็เลยเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน สูตรนี้ มีโอกาสไปได้เทิงล่างไปได้เทิงบนคือกันเด้อพี่น้องเด้อ มีโอกาสไปได้เทิงล่างเทิงบนคือกัน เอา หมอลำเดชะน้อย ก็จะให้พี่น้องได้ชม กันอีกสูตรเนาะพี่น้องเนาะ สรุปใน คลิปนี้ให้จบไปเลยเนาะท่านผู้ชม นี่คือสูตรหลักพี่น้อง นี่คือสูตรหลักของสูตรนี้ หมอลำเดชะน้อยเอามาจับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน แต่ว่าหมอลำเดชาก็มักอยู่สูตรนี้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันจะเข้าล่างหรือเข้าบน มันก็มีโอกาส เนาะพี่น้องเนาะสูตรนี้ ชื่อสูตรว่า สูตร ใหม่จริงๆบินเดี่ยว สูตรใหม่จริงๆบินเดี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเด่นที่หมอลำเดชะน้อยวงไว้คือหกหนึ่ง หกสาม หกสี่ เจ็ดสอง มีโอกาสไปได้ทั้งล่างทั้งบนสูตรนี้ก็ดี เอาเดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิ่งอีกสูตร สูตรนี้ เป็นสูตรล่างชนล่าง ล่างชนล่างเด้อพี่น้องเด้อ ล่างชนล่าง แต่ว่าสูตรนี้ตัวเด่นของสูตรนี้ ล่างชนล่างนี่ ตัวเด่นของสูตรนี้ คือหกหนึ่ง หกสาม หกหนึ่ง หกสาม ตัวเด่นของสูตรนี้ หกสี่ สี่เจ็ดตัวเด่นของสูตรนี้ แต่ว่าหาก สูตรนี้นี่ เป็นชื่อสูตรเน้นไปทางล่าง เน้นไปทางล่างพี่น้องครับสูตรนี้ เอา เดี๋ยวหมอลำเดชะน้อยจะให้เบิ่งอีกสูตร สูตรนี้ เป็นสูตรสองสูตร ที่หมอลำเดชะน้อยเอามาประกบกันงวดที่ผ่านมาเข่าเหล็กล่างเด้อ เป็นสูตรน้องใหม่ จริงๆประกบกับสูตรน้องใหม่ปิ๊งปิ๊ง หมอลำเดชาเอามาประกบกันก็ได้ซ้ำนี่พี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ได้ซ้ำนี่หมอลำเดชาน้อยลงคลิปไปจับไปให้แค่สองแถว เมื่อนี้หมอลำเดชาน้อย นำสรุปให้พี่น้องในเบิ่งกันเอามาสรุป เมื่อนี้ เมื่อนี้เอามานำนำมาให้สรุป สรุปวันที่ยี่สิบเก้าสูตรนี้ เพราะว่า งวดที่ผ่านมา ถือว่าถือว่าเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเข้าไปที่ เจ็ดสอง และสามแปด งวดนี้ มันออกมาลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันชนกันที่แค่เลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกผมเอาแค่เลขชน แต่ว่าสูตรนี้มันมีโอกาสไปได้ทั้งล่างทั้งบนเด้อพี่น้องเด้อให้จับเอาอยู่จุดนี้คันพี่น้องมักสูตรนี้ เพราะว่างวดที่ผ่านมามันก็ถือว่า ทำคุณประโยชน์ให้ กับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้เพิ่นจับแม่นๆเอาหมอลำเดชาน้อยขอสรุปกับนี้เลย หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หมอลำเดชาน้อยสรุปกับนี้เลยพี่น้องเด้อสูตรนี้เด้อ สรุปเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า ตุลาสองห้าหกสี่เลขคาดว่ามา เอาพี่น้องเลขคาดว่า เป็นเลขคาดว่าเด้อพี่น้องเด้อ เลขคาดว่า น่าจะมาล่าง ตัวนี้เป็นเลขคาดว่าน่าจะมาล่างเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเอานี่หกหนึ่งหกสี่ หกเจ็ดหกสาม เลขคาดว่าน่าจะมาล่างเด้อพี่น้องเด้อ สามหนึ่งสามสี่สามเจ็ดสองหนึ่งสองสี่สองเจ็ด เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าเจ็ด นี่คือเลขคาดเลขคาดว่าน่าจะมาล่าง หมอลำเดชาก็บ่เคยเอามาออกอากาศให้เบิ่ง แต่เอามาสรุปให้พี่น้องในเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะคันพี่น้องมักจังเอาเด้อพี่น้องเด้อบ่มักกะ ก็ถือว่าให้ผ่าน อันนี้ เลขคาดว่าน่าจะมาบน อันนี้เป็นเลขคาดว่าเด้อพี่น้องเด้อคาดว่าน่าจะมาบน มีแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หก นี่คือเลขคาดว่าน่าจะมาบนแต่บ่รู้ว่าจะมาบ่เด้อพี่น้องเด้อหมอลำเดชะน้อยบ่มีเลขฟันธงให้ เอา หมอลำเดชาเว้านำตู่มักเนาะพี่น้องเนาะ เว้านำตู่มัก ผมก็มักไปยังสี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เว้านำตู่มัก แต่ว่าตัวอันหมอลำเดชาน้อยนี่ คันตัวใดมักๆแน่เพิ่นบ่ค่อยอยากแม่นปานใดเด้อพี่น้อง บ่ค่อยอยากแม่นปานใดเด้อครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเลขคาดว่าน่าจะมาบนชุดนี้ แต่บ่รู้ว่าจะมาบ่ ถ้าพี่น้องมักแปด พี่น้องก็จัดไปแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ ท่านพี่น้องมักแปด เนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ตัวนี้คาดว่าน่าจะมาล่าง เด้อท่านผู้ชมเด้อ เอาอันนี้เอาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเอาไว้กับ เลขคาดว่าน่าจะมาบนมาล่างนี่แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาไว้นำเลขคาดว่าน่าจะมาบนมาล่างนี่ล่ะ ท้ายคลิปนี้หมอลำเดชาน้อยบ่มีหยังมาฝากมาตอน ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชม จงสุขสมหวังมีโชคมีลาภกันคู่คู่คู่คน ของโมมีหากเนาะพี่น้องเนาะ ไปกลับ เป็นธรรมดาถือโตมักก็จังเอาเด้อพี่น้องถือโตบ่มักก็ถือว่าผ่าน พอหมอลำเดชาน้อย ลงคลิปมาให้พี่น้องในเบิ่งในชมกันนี่เพื่อ เป็นแค่แนวทาง ให้พี่น้องในเบิ่งเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้หมอลำเดชาน้อย ในเด้อพี่น้องเด้อก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ